สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 9 กรกฎาคม 67 จ้า อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีดี หลังจากกลับมาจากถือศีลเนาะค่ะ ฝนตกคู่มื้อไหมค่ะ น้ำเต็มอยู่ ข้าวก็งามงามจ้ะ ตกสองสามมื้อไล่กัน อู้ น้ำไหลพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ข้าวกำลังงามจ้ะ เขียดอีนากับฮ้องแตกสวดๆ อู้ บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องจ้า ได้ยินเสียงฟ้าคิดว่าตกอีกแท้พี่น้อง ช่วงนี้กำลังหน้าฝนเนาะ ทางใดเป็นจังใดแน่เนาะ ฝนตกบ่จ้า ข้าวอยู่นาเป็นจังใดเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อค่ะ บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ยามมื้อเช้า โอ้ เย็นสบาย บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนานำมาฝากมาต้อน FC แฟนช่องจ้า ปุ่น สุดหูหูหูตาจ้ะ คลิปนี้สาวบ้านนานำตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องจ้า เป็นตัวเลขความฝันของคนฝันแม่นๆ 560 คนถามมาหลายหลายพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเพิ่นนี่ ถามมาหลายคักจ้า หลังจากที่สาวบ้านนาออกศีลมาแล้วกะสิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ ไปนำเพิ่น เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง ก็ฝันตั้งแต่วันพระวันโกนที่สาวบ้านนาไปบวชพุ้นละว่าซั่น สองมื้อติดสาวบ้านนาได้เลขเป็นโตเด้ แต่ว่างวดนี้เบิ่งบ่ชัด เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ตามคำเรียกร้องเนาะค่ะ FC แฟนช่องผู้ลางคนก็ว่าอยากให้เว้าความฝัน ผู้ลางคนก็ว่าบ่ให้เว้า เพราะว่าเพิ่นย้านเลขมันเคลื่อนขึ้นแต้มลงแต้มจั่งซี้แหมจ้ะ งวดว่างหั้นเพิ่นบ่เว้าเด้ อันที่ว่า 908 ที่เพิ่นฝันเห็นแดงจางใจวายแหมจ้ะ เพิ่นให้แต่เลขมา ก็ออกแหมค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเล่นก็คือ 8998 มันก็บ่ขึ้นบ่ลงแหม แต่ว่า FC ก็ว่าอยากให้เว้าพะนะ ผู้ลางคนก็ได้ เอา บ่เป็นหยัง เพิ่นสิเว้าสู่ฟัง เพิ่นว่า เว้าสู่ฟังก็ได้ แต่ว่าให้พิจารณาเบิ่ง คันเพิ่นเว้าสู่ฟังแล้วมันสิขึ้นแต้มลงแต้มบ่ เพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่มีดวงจั่งซี้แหมค่ะ ถ้าเว้าความฝันสู่ฟังแล้ว ถ้าเขาไปซื้อถืก แสดงว่ามีดวงสมพงษ์กัน ถ้าเว้าสู่ฟังแล้ว ผู้บ่มีดวงมันก็สิขึ้นแต้มลงแต้มจั่งซี้แหมจ้ะ เพิ่นก็เลยคิดหลายอยู่ แต่ว่าก็นั่นล่ะค่ะ บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้าอยากฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังให้เป็นแค่แนวทางเด้อ มันเป็นแค่ความฝัน เพิ่นก็บ่การันตีดอกว่าเพิ่นฝันแม่นว่ามันจะออกเป๊ะๆ แต่มันเป็นแค่ความฝัน แต่ว่าถ้า FC ตัวยงเพิ่นรู้เนาะค่ะ รู้จักคนฝันแม่นๆ 560 จะรู้ว่าเลขเพิ่นเดินดีและเดินดีตลอด สำหรับความฝันและเลขมักเนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ สาวบ้านนากะย้ำเหมือนเดิมว่าฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ ก่อนสินำไปลงทุน คืนแรกวันศุกร์เนาะค่ะ ก่อนวันพระเนาะค่ะวันศุกร์นี่วันพระเนาะพฤหัสศุกร์วันพระก่อนวันพระก็คือวันโกนเพิ่นฝันว่าไปนา คนหลายหลายขุดหนู เพิ่นเลยเอิ้นถามที่คนที่ขุดหนูนะคะที่หาหนูขุดหูหนูหาหนูน่ะ แต่ว่าคนที่เพิ่นขุดอ่ะเพิ่นบ่รู้จักจักคน แต่เพิ่นอยากรู้ว่าเขาหาหยังเพิ่นเลยถามเขาเอิ้นถามเขาว่าพากันหาหยังว่าซั่น เขาก็เลยเอิ้นกลับมาว่าหาหนูว่าซั่นมาเบิ่งในเปียงว่าซั่นหนูโตส่ำคนนี่ว่าซั่นเพิ่นคนที่พากันขุดน่ะเอิ้นเพิ่นไปเบิ่ง เพิ่นบ่เห็นหนูดอกแต่เพิ่นเห็นหูหนูน่ะ หูใหญ่ใหญ่มันบ่แม่นหูหนูดอกเพิ่นว่าจั่งซี้มันคือหู โอ้คันว่าอนาคอนดาก็ว่าได้เพิ่นว่าจั่งซี้หูนั่นแหมจ้ะคือรูหนูน่ะแหมรูใหญ่ๆแหม นั่นล่ะ เพิ่นก็ตื่น เพิ่นว่าอันนี้ฝันสั้นๆเด้ฝัน บ่ยาวเพิ่นเลยว่าเลขศูนย์มาคักๆว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นฝันเห็นรูเนาะค่ะรูหนูแหม แต่มันบ่แม่นรูน้อยๆมันรูใหญ่รูใหญ่มากเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยว่าศูนย์มาคักๆเพิ่นก็เลยรอว่ามื้อวันพระน่ะสิฝันหยังย้ำบ่เพิ่นฝันอีหลีพี่น้อง ในความฝันเพิ่นนี่เอาเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะอันนี้ก็ได้ตัวเลขกันล่ะแต่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเพราะว่า FC ขอมาเพิ่นเลยสิเว้าให้ฟังให้พิจารณาเบิ่งบ่รู้ว่าสิขึ้นแต้มลงแต้มบ่คันได้เว้าความฝันทุกครั้งมันจะขึ้นแต้มลงแต้มเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ เพิ่นฝันว่าคนไปเอาเลขคนหลายหลาย ในความฝันนี่บ่รู้อีกแล้วบ่รู้ว่าไผเป็นไผบ่รู้จักไผเลยเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะแต่งตัวธรรมดานี่ล่ะบ่ได้ใส่ชุดขาวชุดหยังดอกแต่รู้ว่าเพิ่นมานั่งเอาเลขผู้หญิงคนนั้น สั่นคือผีเข้าเพิ่นว่านั่งเอาเลขน่ะสั่นคือผีเข้าตาขวางว่าซั่น ในฝันน่ะผู้หญิงคนนั้นน่ะ แนมเบิ่งเพิ่น แนมเบิ่งกันคนฝันแม่นๆ560เนี่ยมองหน้าคนฝันแม่นๆ560แต่ว่าคนน่ะรอเอาเลขหลายหลาย ว่าเขามาเอาเลขมานั่งเอาเลขว่าซั่น แนมเบิ่งเพิ่นก็ย่างมาตบ เลขบ้านเลขที่ บ่ได้บอกเด้ค่ะตบแค่บ้านเลขที่บ้านเลขที่ที่ไปนั่งเอาเลขน่ะ คือผู้หญิงคนที่นั่งร่างทรงนี่บ่ปากบ่เว้าตบให้เบิ่งบ้านเลขที่ บ้านเลขที่น่ะเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งบ่ชัด302หรือ802เพิ่นเบิ่งบ่ชัดอีหลีเพิ่นว่าจั่งซี้ในความฝันน่ะ ตบแล้วบอกว่าให้ซื้อเอาเด้อ แค่นี้ล่ะเพิ่นก็สะดุ้งตื่น ขึ้นมานั่นน่ะ เบิ่งบ่ชัดอีหลีก็ยังในความฝันก็ยังว่าเบิ่งบ่ชัดลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมามานั่งคิดก็ยังว่าเจ้าของเบิ่งบ่ชัด มันก็เลยเลข2ตัวคือ302หรือ802เพราะเพิ่นเบิ่งบ่ชัดเพิ่นว่า จ้ะ ฝันแค่นี้พี่น้อง เพิ่นฝันแค่นี้เพิ่นว่า กะลองพิจารณาเบิ่งเลขมันคือสิบ่ไปไกลแท้มันสิออกแต่30 20อยู่นี่บ่ แต่ว่าเพิ่นบ่มัก โตของคนฝันเนี่ยเพิ่นบ่มักเลยเพิ่นว่าเลขโตนี่ ถ้าเพิ่นสิมักเพิ่นสิมัก802 02นี่เพิ่นบ่มักเพิ่นสิตัดเล่นแค่8228เพิ่นว่าให้ตัดเล่นเอาเด้อ เลขที่เพิ่นฝันนี่ให้ตัดเล่นเอาแล้วแต่ดวงเจ้าของ เพราะงวดวังหันเพิ่นก็ฝันได้908แต่มันออกตัวตัดคือ89ข้างล่าง เนาะค่ะ อันนี้สาวนาเว้าสู่ฟังเด้อตามที่เพิ่นเว้าสู่ฟัง คนฝันแม่นๆเพิ่นก็ยังย้ำคือเก่าว่าสาวนา บอก FC แฟนช่องเด้อมันเป็นแค่ความฝัน เพิ่นฝันเพิ่นก็อยากแบ่งปันอยากเว้าสู่ฟัง เนาะค่ะสาวนาก็ขอเพิ่นนั่นล่ะเพราะว่า FC หลาย FC ของคนฝันแม่นๆ560หลายอีหลี ทักสาวนามานี่ตามความฝันเด้อตามความฝันเด้อจนบอกว่าเพิ่นยังบ่ได้ฝันเด้อ เนาะค่ะเลขก็จะมีแค่นี้302หรือเนาะค่ะ802เพราะว่าเพิ่นมองบ่ชัดตัวข้างหน้าบ่แม่น3กับเลข8เพิ่นว่าจั่งซี้ จ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญสัมพันธ์เด้อเพิ่นเว้าสู่ฟังจั่งซี้เนาะจ้ะ พิจารณาเบิ่งค่ะ สาวนาก็ตามเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยว่ารอฟังอีกเด้อสาวนา รอฟัง โค้งสุดท้ายหรือมื้อเลขออกว่าเพิ่นสิฝันหยังอีกบ่เพิ่นปล่อยเลขแค่นี้ล่ะเพิ่นฝันได้ส่ำนี้ถืกก็ถืก เนาะค่ะ คันบ่ถืกก็นั่นล่ะอย่าว่ากันเด้อเว้าสู่ฟังความฝัน ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องก็ความฝันเนาะมีเข้ามีหลุดแต่ว่าก็ขอให้เข้าค่ะขอให้ความฝันเพิ่นเข้าเนาะจ้ะ ก็ตามนี้แต่ตามให้แล้วเด้อนะคะในงวดวันที่16กรกฎาคม67ความฝันเพิ่นก็จะประมาณนี้ฟังให้จบฟังไม่เข้าใจเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะให้สาบานาแม่นเด้อค่ะถูกปิดกันคักพี่น้องแล้วก็ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อก็ FC ก็สิบ่พอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนำแน่จ้ะ เอาพี่น้องคลิปนี้เนาะค่ะผู้ใดก็ได้ยินได้ฟังก็เฮงๆรวยๆปังๆนำกันสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ไปแล้วจ้ะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองรวยๆปังๆจับเงินล้านสุขคนค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า